ภาพประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี วันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ลูกศิษย์ทั้งหลายมาร่วมในการต้อนรับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรา
การจัดงานย่อมต้องมีพลัง
คณะเจ้าหน้าที่ที่เป็นฆราวาสญาติโยมให้คำแนะนำเป็นอย่างดียิ่งเลย
ดูแลรับใช้อุปถากครูบาอาจารย์ที่มาร่วมบุญครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์บุญใหญ่
กว่าจะมาเป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์และประทับใจเช่นนี้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายที่ต่างต้องเตรียมงานอันละเอียดประณีตนานนับเดือน ทีมงานอาสาสมัครที่พระคุณเจ้าทั่วสารทิศจะได้พบในจุดแรกนั้นคือ อาสาสมัครจุดลงทะเบียนต้อนรับพระสังฆาธิการ ก่อนเข้าสู่พิธีกรรมของงานในวันนี้
เมื่อเข้ามาสู่วัดพระธรรมกายแล้ว ตลอดเส้นทางที่เข้ามาถึงสภาแห่งนี้ ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ทั้งตั้งแต่การเดินทางเข้ามาถึง การได้เข้ามาถึงที่จอดรถ การได้เข้ามาถึงที่ลงทะเบียน
การตรวจสอบว่าพระมาจากไหนก็ดูที่ฎีกานะเจ้าหน้าที่ก็นี่ของถวายติดมือกับวัดนะหลวงพ่อนี่เห็นไหมก็ไม่ได้ใช้เวลามากมายแต่ว่าเราได้รับความสะดวกสบาย
ได้เห็นความเสียสละ ได้เห็นการทำงานของจิตอาสาที่มาช่วยไม่ให้ครูบาอาจารย์ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับความสะดวกสบาย ขออนุโมทนาชื่นชม และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการการดูแลการต้อนรับพระภิกษุสามเณร
ตลอดไปจนถึงพระภิกษุสามเณรก็ได้มีโอกาสร่วมอุปัฏฐากพระมหาเถรานุเถระใช้คำว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นอย่างยิ่ง จึงขออนุโมทนาขอบคุณในความตั้งใจตามภารกิจที่ตัวเองมีอยู่
สบายใจก็ขอให้บุญกุศลบุญใหญ่ที่พวกท่านได้ให้บริการกับพระทั่วประเทศไม่ใช่น้อยๆเลยจะต้องผ่านท่านนะต้องไปลงทะเบียนผ่านท่านแต่ท่านก็ไม่แสดงอะไรออกมามีแต่ดีอกดีใจเราก็ให้เขาเรียกว่าให้ความสะดวกสบายนี่ก็เป็นบุญของผู้มาแล้วก็พวกท่านก็จะได้บุญกับพระเจ้าพระสงฆ์จากทั่วประเทศนั้นด้วยขออนุโมทนาสาธุเด้อ
ในการดูแลเรื่องเอกสารใบฎีกาในจุดลงทะเบียน ทั้งในและต่างประเทศ อุปถากพระราชาคณะ พระสังฆาธิการจากทั่วสังฆมณฑล เรียกได้ว่าอาสาสมัครทุกท่านต่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตั้งใจรับลงทะเบียน อุปถากดูแลพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญในวันนี้ ให้ได้รับความสะดวกสบายในการมาเยือนวัดพระธรรมกายในวาระนี้อย่างเต็มที่ กราบขอบพระคุณพระสังฆาธิการทุกรูปเป็นอย่างสูง กราบอนุโมทนาบุญเจ้าหน้าที่กองการคณะสงฆ์สำนักงานวัดพระธรรมกาย กองต้อนรับพระกัลยาณมิตร และขออนุโมทนาบุญกับเจ้าหน้าที่จุดลงทะเบียนทุกท่านมาณโอกาสนี้